สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อบงกศพัฒนาสันติชัย วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ ขอบคุณพระเจ้าเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเมื่ออ่าประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ เริ่มจากประมาณปลายเดือนกันยายนนะคะ ข้าพเจ้า ติดโควิดนะคะ ก็ได้รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าหลังจากที่หายแล้วก็ยังมีอาการลองโควิดอยู่ ก็คือเป็น ความอ่อนเพลียนะคะข้าพเจ้าจึงได้ตัดสินใจที่จะไปพบกับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ได้ตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ปอด ก็พบว่าร่างกายปกติดีไม่มีไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ สองสามวันต่อมานะคะ ข้าพเจ้าก็มีอาการอาเจียนอย่างหนักเลยนะคะ แล้วก็หน้ามืดด้วย ข้าพเจ้าจึงได้ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน คุณหมอก็ได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็พบว่าเลือดในร่างกายของข้าพเจ้าลดลงอย่างมาก คุณหมอต้องให้เลือดถึงสามถุงนะคะในช่วงนั้น แล้วก็ได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียด คุณหมอได้ขอส่องกล้องแล้วก็ทำ ซี ที สแกนนะคะ และในช่วงเวลานั้นคุณหมอก็ได้พบว่าข้าพเจ้ามี ก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้ใหญ่ประมาณสองก้อน แล้วคุณหมอก็สันนิษฐานว่าข้าพเจ้าน่าจะเป็นมะเร็งในระยะเริ่มต้นนะคะ คุณหมอจึงนำให้แนะนำให้ข้าพเจ้านั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนนะคะ ข้าพเจ้าจึงได้เข้ามาติดต่อกับโรงพยาบาลประกันสังคม แล้วก็ได้ทำการผ่าตัด ที่ลำไส้ใหญ่ในในช่วงนั้นเลยนะคะ หลังจากผ่าตัดนะคะ คุณหมอก็ได้นำชิ้นเนื้อออกมาตรวจอย่างละเอียด แล้วก็พบว่าข้าพเจ้าเป็นมะเร็งในระยะสามนะคะ คุณหมอก็มาแจ้งผลว่าข้าพเจ้าเป็นมะเร็งในระยะสามนะ จะต้องเข้าการรักษาต่อด้วยการให้เคมีบำบัดนะคะ หลังจากที่ข้าพเจ้าฟังคุณหมอ ข้าพเจ้าก็รู้สึกเศร้ามากในช่วงเวลานั้น สิ่งที่ข้าพเจ้าคิดอยู่ในช่วงนั้น ข้าพเจ้าคิดถึงความตายว่า ความตายได้เข้ามาใกล้ข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าได้คิดถึงความ ทรมานจากการให้เคมีบำบัดนะคะ แต่ต่อมาข้าพเจ้าก็ได้เข้ามาอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาต่อข้าพเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเหลือข้าพเจ้าในสิ่งที่ข้าพเจ้า ได้เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะที่ลุกลามไปแล้วนะคะ ก็ได้มีพระวจนะคำของพระเจ้าได้เข้ามาหนุนใจข้าพเจ้านะคะ พระองค์ทรงรับแบกบาปของเราทั้งหลายไว้ที่พระกายบนไม้กางเขน เพื่อเราจะไม่ตายต่อบาปและมีชีวิตอยู่เพื่อความชอบธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์เราจึงรับการรักษาให้หายนะคะทั้งผู้นำของคริสตจักรและพี่น้องก็ได้มาอธิษฐานให้กับข้าพเจ้าเป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้าหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกมีกำลังมีสันติสุขแล้วก็ได้รับกำลังใจจากพี่น้องมากมายนะคะ ต่อมาข้าพเจ้าก็ได้เข้าสู่ขบวนการรักษาโดยการให้เคมีบำบัดนะคะข้าพเจ้าก็รักษามาตอนนี้ก็ให้เคมีบำบัดหรือการให้คีโมมาเป็นครั้งที่หกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาที่ในการให้คีโมนั้นข้าพเจ้าไม่ได้มีความเจ็บป่วยอะไรเลยนะคะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย นะคะ ก็มีแค่การอ่อนเพลียแล้วก็มีอาการคลื่นไส้บ้างนิดหน่อยนะคะประมาณสักสามวันหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไม่มีความเจ็บป่วยหรือว่าทุกข์ทรมานใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้เปลี่ยนความรู้สึกเศร้าใจความรู้สึก หมดหวังให้กลายเป็นความรู้สึกที่ข้าพเจ้ามีสันติสุขมีความหวังมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้ามีกำลังในพระเจ้าแล้วก็ได้รับกำลังใจจากผู้นำจากพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าแล้วก็ให้กำลังใจข้าพเจ้าเสมอค่ะ อยากหนุนใจสำหรับพี่น้องที่กำลังเผชิญกับปัญหา ไม่ว่าพี่น้องจะเผชิญกับปัญหาสิ่งใดก็ตามนะคะขอให้เรามีความหวังในพระเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรานะคะ จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดนะคะพระเจ้าทรงเป็นความหวังในชีวิตของเราพระเจ้าจะช่วยเหลือเราในความยากลำบากของเราพระเจ้าจะช่วยกู้เรานะคะขอให้พี่น้องนั้นได้มีความหวังใจในพระเจ้าเสมอในพระสัญญาของพระองค์เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อค่ะ สุดท้ายนี้ขอหนุนใจสำหรับแขกผู้มีเกียรติและสำหรับท่านที่ได้มาคริสตจักรเป็นครั้งแรกนะคะวันนี้อยากให้ท่านลองเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้เป็นเจ้าเข้ามาในชีวิตของท่านไม่ว่าท่านจะเผชิญกับปัญหาในสิ่งใด มนุษย์อาจจะบอกว่าหมดหนทาง อาจจะบอกกับท่านว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่พระวจนะคำของพระเจ้าได้ตรัสไว้ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ด เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้นะคะ ขอให้ท่านได้ลองมารู้จักกับพระเจ้าในวันนี้นะคะเพื่อพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเหลือในปัญหาในชีวิตของท่านนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ